สวัสดีครับ สวัสดีวันสงกรานต์ครับ วันนี้วันที่ 13 เมษายน 67 นะครับ ผมอยู่ในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ เมื่อสักครู่ผมเปิดรับงานไปแล้วนะฮะ ได้รับไป 1 งาน ค่าส่ง 26 บาท วันนี้ผมจะเปิดวิ่งไปจนถึง 1 ทุ่ม แต่เมื่อสักครู่เนี่ยได้ยินแว่วๆมาว่าเงียบมาก เงียบกว่าที่คิด แล้วก็ดูว่าวันนี้ผมจะได้รับเงินจากการวิ่ง Grab เท่าไหร่ <laughs> ตอนนี้ผมออนไลน์อยู่นะครับ คอยดูว่าจะมีงานเข้ากี่โมง เมื่อช่วงวัน2วันที่ผ่านมาสังเกตว่าคนแถวนี้เขาออกมาเล่นน้ำกันนะฮะ และวันนี้คาดว่าจะเพิ่มจำนวนมากขึ้น ในขณะเดียวกันก็มีแนวโน้มว่ายอดสั่งซื้ออาหารผ่านช่องทางออนไลน์ อาจจะลดน้อยลงเนื่องจากร้านค้าบางร้านปิดนะครับ ช่วงวันหยุด และ ลูกค้าบางส่วนเนี่ยก็เดินทางกลับภูมิลำเนา แต่ในขณะเดียวกันก็ มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมียอดเพิ่มขึ้นก็ได้ครับ คอยดูว่าวันนี้ จะมียอดเพิ่มขึ้นหรือลดลง เดี๋ยวคอยติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ และที่น่าชื่นชมอย่างหนึ่งก็คือว่าแถวนี้เขาไม่สาดน้ำไรเดอร์นะครับ เพราะเขาเห็นว่าคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มคนที่ทำงานช่วงวันหยุด โอ้ งานเข้าแล้วนะครับ นี่ไง รู้สึกดีคาเฟ่ ค่าส่ง 24 บาท จ่ายผ่าน GrabPay โอเค
จะถึง เวลา 11:04 น.
เดินไปก็ได้มั้ง
เส้นทางนี้ไม่มีค่าทางด่วน
แค่ 100 เมตร โอเคฮะ ออเดอร์เข้าละ เดี๋ยวไปทำงานก่อนนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาสรุปรายได้วันนี้กันนะครับ ตอนนี้เวลา 1 ทุ่ม 20 นาทีนะครับ เมื่อเช้าออเดอร์แรกเข้ามาตอน 10 โมง แล้วก็วิ่งจนถึงทุ่มหนึ่งรวมแล้วประมาณ 9 ชั่วโมงนะครับ มีงานเข้าทั้งหมด 11 งาน ถูกยกเลิกไป 1 แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าผมขอเงินชดเชยได้ในกรณีที่ร้านปิดได้มาอีก 20 บาทนะครับ ออเดอร์แรก 26 บาท 24 26 26 28 37 25 28 48 26 และ 24 ครับ รวมทิปอีก 17 บาทนะครับผม เขาบอกว่า 328 บวก 20 บวก 17 บาท เท่ากับ 365 บาท พอดีครับ <laughs> เมื่อเช้าที่ผมบอกไปว่า คนแถวนี้เขาไม่สาดน้ำไรเดอร์ อันนี้บางกรณีนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งโดนมา เนี่ยตัวยังไม่แห้งเลย ส่วนตัวแล้วผมถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่านี่คือรายได้เสริม เดี๋ยววันนี้ไปพักก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ